ทุกคนต้องรู้ไว้นะคะ ต่อไปนี้จะเรียกใครว่าชาวอินเดียไม่ได้แล้ว เพราะประเทศอินเดียกำลังจะเปลี่ยนชื่อค่ะ กลับไปเป็นชื่อเดิมก่อนเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษที่มาของชื่อคืออะไร เดี๋ยววันนี้ชามเล่าให้ฟังค่ะ ขอเล่าถึงชื่อคำว่าอินเดียสั้นๆนะคะ อินเดียมาจากอินดัสหรือ Indus River ภาษาไทยก็คือแม่น้ำสินธุค่ะ เป็นรากเหง้าอารยธรรมกว่าพันปีของชาวอินเดีย ซึ่งในตอนนั้นอินเดียมีอาณาจักรที่กว้างขวางมากค่ะ ครอบคลุมหลายรัฐหลายประเทศ แล้วก็ยังมีความหลากหลายของประชากรทั้งด้านเชื้อชาติ แล้วก็ด้านศาสนา โดยเราจะเรียกอาณาจักรนี้ว่าฮินดุสถาน ฮินดุสถานปกครองกันเองในแต่ละรัฐค่ะ ความไม่แข็งแรง ความไม่เป็นปึกแผ่น เลยทำให้อังกฤษเห็นจุดอ่อนข้อนี้ แล้วก็เข้ามาแทรกแซงในแต่ละรัฐค่ะ สูตรอมตะของประเทศมหาอำนาจก็คือยุแยงให้แตกกันเอง สุดท้ายใช้เวลา100 ปีค่ะ ก็เทคโอเวอร์อินเดียได้สำเร็จ เมื่ออังกฤษใช้ทรัพยากรของอินเดียเรื่อยๆ จนหนำใจแล้ว เป็นเวลา 89 ปี ก็นึกใจดีค่ะ อยากจะคืนเอกราชให้กับอินเดีย ในปี 1947 อินเดียก็เป็นอิสระ โดยเรื่องนี้นะคะก็จะผูกกับบุคคลสำคัญอย่างมหาตมะคานธี ซึ่งชามจะเก็บเอาไว้เล่าในคลิปหน้านะคะ และด้วยความหลากหลายของเชื้อชาติศาสนา คนมุสลิมก็ไม่อยากจะอยู่กับชาวฮินดู ก็เลยแบ่งแยกประเทศออกไปค่ะ กลายเป็นปากีสถาน อัฟกานิสถาน แล้วก็บังกลาเทศ โดยปกติของชาวอินเดียเขาจะไม่เรียกตัวเองว่าอินเดียค่ะ แต่จะเรียกตัวเองว่าภารัตหรือภารตะ ซึ่งที่มาก็มาจากความเชื่อเรื่องการสืบเชื้อสายจากพระเจ้าภารตะจักรพรรดินะคะ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันค่ะ อินเดียอยากจะกลับไปใช้คำว่าภารัตเลยทำให้ปากีสถานออกมาบอกว่า ถ้าคุณไม่ใช้ชื่อประเทศอินเดียแล้ว เดี๋ยวดิฉันจะใช้เอง เพราะว่ารากเหง้าอารยธรรมของแม่น้ำสินธุผ่านประเทศฉันมากกว่าประเทศของคุณ ถ้าคุณถูกจริตคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องมาดามชามไว้ค่ะ